สวัสดีครับพี่น้อง
ที่สะเหมือนผุดพอง เมื่อก้าวพ้นโลกเพื่อไปสู่แดนว่างอันรอดปลอดจากทุกข์อันเป็นแดนสุขอย่างเลิศประเสริฐยิ่ง
โรงทานครัวกลางวัดป่า บ้านยังก่อน วัดป่าว่าน วัดป่าว่านข้าวปุ้น
นั่นคือแดนพระนิพพาน
นี่คือข้าวปุ้น
นิพพานังปรมังสุขัง
แสนอร่อย
นิพพานเป็นแดนสุขอย่างยิ่ง
นะครับพี่น้อง
น่องไก่ก็มีอีกเดี๋ยวมาอีกรอบนึงเด้อใจเย็นๆ
เป็นแดนของพระวิสุทธิเทพคือพระอรหันต์ผู้เสวยความสุขอยู่ในแดนพระ
เพราะว่าอันนี้สิเอาไปส่งร้าน
อันนี้คือไข่พะโล้
นิพพาน
ถ้าหมด
เรื่อง
อ้าว
แล้วก็เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่มีอีกอยู่เดี๋ยวมาอีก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 หลายรอบอยู่
เล่าของท่านพระอุดมธรรมคุณ หรือท่านพระมหาทองสุขจิตโต
มีมีหมอใหญ่อยู่จ้ะ
แป๊บหนึ่ง
ท่านได้เดินธุดงค์ขึ้นภาคเหนือเพื่อจะ
มีหม้อใหญ่หม้อยักษ์
เออแต่ใครอยากจะไปกินโรงครัวก็ได้
ไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัต
เนาะ
มันร้อนอยู่นี่นะโรงครัวก็มีแบบบุฟเฟ่
ตเถระ พระอาจารย์ใหญ่ซึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ที่บ้านกกอกเชียงใหม่
ใครอยากไปกินโรงครัวก็ได้นะ
ในระหว่างเดินทางขึ้นวัน
เออ
ข้าว
แล้ว
นี้
ปุ้นครับ
ใครอยากอยู่
ได้ท่าน
ข้าวปุ้น
นี่ก็กิน
พระครูอุดม
เอาเอา
ที่นี่มีถ้วยถ้วยอยู่นี่
ใน
ถ้วยอยู่นี่ค่ะใต้นี้
โรงครัวกลางนะครับพี่น้อง
ข้าวปุ้นแม่
ได้แจ้ง
โรงครัวกลางผักดูผักเบิงผัก
มากินอยู่นี่ก็ได้เพราะโรงครัวมันก็ร้อนเหมือนกัน
แมนอยู่ไหนก็
อืม
เสียงสุนัขป่าฝูงหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง
ส่งเสียง
ต้องเข้าไปกินที่เซเว่น
รอบๆบริเวณ
<laughs> ซื้อไปกินที่เซเว่นเลย
นั้นบอกว่า
เย็นเจี๊ยบนี่ครับพี่น้อง
ต้องเป็นสุนัขป่าฝูงใหญ่ทีเดียว เพราะพวกมันเห่าหอนรับกันเซ็งแซ่ก้องไปทั้งป่าเป็นเวลานานกว่าจะหยุด
โรงทานนะครับอยู่วัดนะครับพี่น้องโรงทานอยู่วัดนี่ครับศาลาเพิ่น
พอหยุดได้สักครู่เดียวก็หอนเกลียวขึ้นมาอีกอย่างน่ากลัว
ว้าบมันมาเลย
ขายให้หมดเด้อ
ด้วยเป็นที่รู้กันมานานแล้วว่าถ้าสุนัขป่ารวมฝูงกันเมื่อใด
โอ้ สวยมากแล้วครับ วัดเพิ่น วัดป่าว่านนะครับอยู่
แม้แต่เสือช้างหมีซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่เจ้าป่าก็จะต้องวิ่งหลีกเร้นหนีทันทีด้วยความเกรงกลัว
สกลนครเฮาเนี่ยครับอำเภอเมืองนะครับพี่น้อง นี่โรงทานวัดได้เนี่ยวัด โรงทานโรงครัวกลางของวัดนะครับ มาตรฐานครับพี่น้อง
สุนัขป่ารวมฝูงกัน
นี่ครับมาตรฐานมากพูด
มีความดุร้ายห้าวหาญมากมันจะสู้ดับไม่เลือกหน้าสู้อย่างบ้าคลั่ง
พี่น้องครับ โรงทานกับพูดแล้วครับมื้อนี้เป็นมื้อเริ่มต้นมื้ออื่นมื้อแท้ครับพี่น้อง
ตาย ท่านพระครูอุดมธรรมคุณเล่าว่าฝูงสุนัขป่า
วันจริงก็คนก็จะเยอะนะครับ
ได้เข้ามาห้อมล้อมท่านไว้เป็นวงกลมรอบด้านมีประมาณยี่สิบตัว
เอาไว้สำนีสก่อนกดติดตามให้ผมนะเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจ
แต่ละตัวล้วนโตเต็มวัยมันพากันมานั่งบ้างหมอบบ้าง
ในการถ่ายคลิปเหือไหลใครย้อยสบายดี